ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ หนึ่ง ลักทรัพย์ หนึ่ง ประพฤติผิดในกาม หนึ่ง พูดเท็จ หนึ่ง บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ หนึ่ง จากการลักทรัพย์ หนึ่ง จากการประพฤติผิดในกาม หนึ่ง จากการพูดเท็จ หนึ่ง บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้มักพูดเท็จ หนึ่ง พูดส่อเสียด หนึ่ง พูดคำหยาบ หนึ่ง พูดเพ้อเจ้อ หนึ่ง บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในนรก เหมือนถูกนำมาโยนลง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา ธรรมะสี่ประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้งดเว้นจากการพูดเท็จ หนึ่ง จากการพูดส่อเสียด หนึ่ง จากการพูดคำหยาบ หนึ่ง จากการพูดเพ้อเจ้อ หนึ่ง บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเกิดในสวรรค์ เหมือนถูกเชิญมา